อ๋อเอ้ย
มีอะไรหรือเปล่าครับลุง
ตะลึงจ้องมองหน้า ไอ้หนุ่ม ที่มา พบใหม่
จ้องอะไร
ผมนึกพวงสงสัย เคยพบเมื่อไร กันเล่า หรือจะไม่เงื่อน บางแง่ ผมยังไม่แลง เห็นเงา
มีอะไรหรือเปล่าครับลุง สมชายพยายาม ตามหา ยังไม่ พบหน้า ศัตรู เห็น ลุงแก่หยุดจ้องเราอยู่ ผม ยิ่งดู ก็ยิ่งเศร้า หรือคนที่หยุด ขวางเราอยู่ เขาเป็นศัตรู ของเรา
ตอนนี้ลูกกับพ่อกำลังพบกันแล้วแต่เขายังไม่รู้จักกันพี่น้อง
ไม่น่าจะแก่ขนาดนี้
จะดูปากคอ คิ้วคางดูแล้วมันช่าง ละไม
จ้องอะไร
อ่อนนึกถึงได้ เหมือนลำดวน
ใส่เสื้อผ้าขาดมาหรือเปล่าล่ะครับ
ทำให้กำสวนโศกเศร้า นึกถึงลำดวน พาหวนไทย น้ำตา ผมไหล ร่วงคราว
ลุงเขาเป็นอะไรเนี่ยแปลกๆลุงครับลุง อ้าว <laughs> นี่ลุงร้องไห้เหรอครับเนี่ย
อ๋อ เปล่าลูก พอดีว่าลุงเดินมาแล้วพวกฝุ่นมันเข้าตามันก็เลยทำให้น้ำตามันไหลนะลูก
อ๋อ ถึงว่าสิผมก็นึกว่าลุงโตจนป่านนี้แล้วนะยังจะมาร้องไห้เป็นเด็กๆอยู่อีก
เออ
ฝุ่นเข้าตาใช่ไหมครับลุง
เออไอ้หนุ่ม
ครับ
เอ็งเดินมาจากตรงนั้น พอจะเห็นผู้ชายที่ผมยาวๆนุ่งกระโปรงแล้วก็ เออไม่สูงไม่ต่ำเท่าไหร่ พอจะรู้จักไหมลูกพอจะเห็นไหม
ครับ ตั้งแต่ผมออกจากบ้านมานะครับลุงผมยังไม่เจอใครเลยครับลุงผมเนี่ยเพิ่งจะมาเจอลุงเป็นคนแรกนี่แหละครับ
เออ ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ครับขอโทษด้วยครับลุง
ขอบใจไว้วันหน้าเจอกัน
เดี๋ยวก่อนครับลุง ดูจากลักษณะท่าทางในการเดินและการแต่งตัวของลุงแล้วเนี่ย ลุง ลุงต้องเคยเป็นคนในเมืองมาก่อนใช่หรือเปล่าครับลุง
<laughs> แม่ไอ้หนุ่ม เอ็งนี่มันตาถึงจริงๆเออ ลักษณะของลุงนะมันเป็นคนในเมืองเก่าเป็นทหารเก่านะลูกก็
ครับลุง
ราวๆสัก สิบกว่าปีนั่นเหรอลูกเอ้ยลาออกจากราชการมา
พอดีเลยครับลุง
อืม
ผมน่ะมีเรื่องอยากจะเล่าให้ลุงฟังอยู่พอดี
เรื่องอะไรอ่ะ
ถ้าหากว่าลุงเนี่ยเคยเป็นคนในเมืองมาก่อนผมจะเล่าให้ลุงฟัง เรื่องมันเกิดขึ้นมาร่วมยี่สิบปีนี่แหละครับลุง
โอ้ก็ประมาณสักลุงรับราชการอยู่มีอะไรนะลูก
ใช่ครับ มีผู้ชายอยู่สองคน
อืม
แอบรักผู้หญิงคนเดียวกัน ผู้ชายคนหนึ่ง ได้ผู้หญิงไปครอบครอง จนมีลูกด้วยกันคนหนึ่ง
อืม
แต่ไอ้ชายผู้แพ้รัก มันไม่ยอมแพ้ ด้วยความแค้น มันเลยพาสมัครพรรคพวกขึ้นปล้นบ้าน แต่โชคดีที่ผู้เป็นผัวไหวตัวทัน เลยพาลูกเมียไปแอบอยู่ในป่ากล้วย ด้วยความแค้นของไอ้ชายผู้แพ้รัก มันไม่เจอสามชีวิตที่มันต้องการ มันเลยฆ่าปู่ย่าตายายจนหมดสิ้น และมันก็เผาบ้านทิ้งจนไม่เหลือซาก มันได้ประกาศเอาไว้ ถ้ามันเจอสามชีวิตที่ไหน มันจะฆ่าทิ้งที่นั่นครับลุง
ไอ้หนุ่ม มันเป็นเรื่องจริงเหรอลูก
ใช่ครับลุง
ตั้งแต่ลุงเกิดมา ลุงก็ไม่เคยเห็นใครที่มันจะชั่วจะเลวได้ขนาดนี้ เออ ลองบอกมาสิ ว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นมันชื่อว่าอะไร ลุงอาจจะพอรู้จัก
ได้สิครับลุง ผมเนี่ย ต้องบอกให้ลุงรู้อยู่แล้ว เมื่อก่อนนี้มันรับราชการอยู่ในเมืองหลวง มันมีชื่อว่า ไอ้คุณอาครับลุง <laughs> ลุงไม่ต้องตกใจไป เพราะที่ผมออกมาเนี่ยผมตั้งใจออกมา ถ้าผมเจอคุณอาที่ไหน ผมกะฟันฉับเดียวขาดสองท่อนเลย
จะสวยซะแล้วมั้งเช้า ไอ้หนุ่ม เอ็งเป็นลูกใครวะ
ผมเหรอครับลุง ผมมีชื่อว่าสมชายเป็นลูกของพ่อขุนหาญครับลุง
ลูกไอ้หาเนี่ยเหรอ
ลุงเป็นใคร อยู่ดีๆมาเรียกพ่อผมไอ้ได้ไง
<laughs> ก็พ่อมันเลว มันได้สอนให้ลูกมันเลวตามพ่อมันไง
พอได้แล้ว ปากไม่ดีพอจมูกเจ็บ เป็นใครกันแน่
ข้าเป็นใครกัน ข้าก็คือคนที่เจ้าตามหา กูนี่แหละ คุณอาจ
น่ะ
ไป
<laughs> แก่ขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่เสียแรงที่กูสมชายตามหา ไอ้คุณอ่อน วันนี้มึงกับกู ตายกันไปข้างนึง
ลองดู มา
เอาครับท่านผู้ชมที่เคารพ
จะรังแกคนแก่หรือเปล่าเนี่ย
จริงหรือเปล่าเอาหรือยังไอ้อาจกำลังอยากรู้
เดี๋ยวมึงก็รู้
มาพูดถึงศักดิ์ ของนักสู้มามาลองเชิงดู ก็ได้ สิงจะเหนือหรือว่าเสือจะตี มาขึ้นเวที เสียงไทย
ถ้าแน่จริงเก่งจริงเลยมึงรีบวิ่ง เข้ามา เฮ้ยกูสมชายขอเธอ ให้มึง รีบมาไวๆ
ไอ้ไก่อ่อน สอนคัน มาอวดสำคัญเหนือคน เพิ่งอ่อนแอมแซมคน หรือจะ มาชนไก่ชาย
เราไก่หนุ่มภูมิพอ
มา
กำลังรอกำลังทน มุดลงล่างโชว์ขึ้นบน เดี๋ยวท่านจะทนไม่ไหว
หาให้เราไก่ใหญ่ ขายเหลี่ยม มีน้อยเหลี่ยม
ที่คุยหรือเปล่า
พันเล่ ขับโผผิน บิลโผเพ เดียวผู้ตีโงเง ลงตาย
ไก่ดีมีตัวเมียนับวันจะเสีย ไก่หมดทั้งเนื้อก็แห้งทั้งแรงก็หมดนับวันก็หมดความหมาย กูไก่หนุ่มกูไม่แพ้ ต้องตี ไก่แก่ให้ตาย
นี่ มาถึงกูจะแตกกูจะสู้ตาย
เข้ามาแก้แค้นกับแม่กู
เอาแล้วครับตอนนี้ลูกกับพ่อ ได้ต่อสู้กันเองแล้วครับ
เร็ว
คนมีอายุหรือจะสู้เด็กหนุ่มได้ครับพี่น้อง ส่วนแม่ลำดวนครับด้วยความเป็นห่วงผัวและลูก นี่ครับประมาณชีวิตกันเองนะครับ เหตุการณ์เป็นไปอย่างไรครับติดตามรับชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง เฮ้ย อ้าว
มา
เอ๊ เอาละครับ ล้มกลิ้งล้มหงายเลยครับขนมต้องหยอดเละหมดแล้ว
ช้าทำไมวะ พลาดท่าเสียทีนี่ เขาฆ่าเลยดิ
ใจเย็นๆก่อน ไอ้คุณอ่าน ไม่ทันนกกระจอกกินน้ำ ก็แพ้กับกูสมชายใช่ไหม
ถ้ามึงย้อนไปเมื่อยี่สิบปีก่อน มึงมีทันหรอกเว้ย
นี่เหรอวะ ยังมึงเนี่ย ไม่มีทางเอาชนะใจแม่กูได้หรอก
พูดอะไร
มึงไม่ต้องมาแกล้งโง่ มึงฟังกูนะ สถานที่นี้ มันคือสุสานเรือนตายของมึง อ๋อ เดี๋ยวมึงจะหาว่ากูสมชายในใจดำ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวกูเนี่ยจะให้เวลามึง ได้นึกถึง ได้เริ่มลาปูแก้ว ย่าแก้วตาแก้วยายแก้ว และก็พ่อแก้ว แต่ว่าแม่แก้วเนี่ย มึงอย่าไปนึก
มา
เพราะว่าแม่แก้ว เป็นแม่กู ไอ้คุณอา มึงมีลูกหรือเปล่า
มี
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ดี พอกูฆ่ามึงตายแล้ว กูจะออกตามหาลูกชายของมึง และถ้ากูได้เจอกับลูกมึง กูจะเดินเข้าไปบอกกับมันว่า กูสมชาย เป็นคนฆ่าพ่อมันเองเว้ย
ไอ้ชาย เป็นที่ของเจ้า เอาเลย อย่ามาเย้าย้าย เหยียบย่ำ ชา ตีตรอก ที่ชอบช้ำให้อิ่มนำนวดเน้น เราจะไม่วอน อ่อนหวาน ให้เอ็งสงสาร วางแซ่ ชีวิตเราพร้อม ยอมแพ้ ยอมให้เจ้าแล่เนื้อเด่น ชีวิตไม่วาย หัวใจไม่ขาด จะขอ อาฆาต จองเวร
เวรกรรมที่มึงได้ก็ ไม่ต้องรอชาติหน้า พระเอกทองหยอด มึงถึงเวลา สอนรามจะฆ่า จะเข็น นี่มันคือกฎ แห่งกรรม มึงต้องรับกรรม ตามกฎ วันนี้จะเชื่อ ให้เลือดมึงหยดมึงจะได้หมด ชื่อเหม็น วันนี้จะตัด หัวย้อนเพราะมึงเป็นคน เลือดแดง
ผมคงตายแน่ แล้วแม่จ๋า
หยอดหยอด อ้อนเข้าไป
แม่ หนูออกมาแค่ฉากที่สองหนูจะโดนฆ่าแล้วเหรอจ๊ะ
มึงอ้อนไปเถอะยังไงมึงก็ตายแน่ ใครมีปัญหาอะไรไหม
ผมคงตายแน่ แล้วแม่จ๋า
หวานมดขึ้นแล้ว
คืนนี้ต้องลาแม่แล้ว ชีวิตก็คง ไม่แคล้ว
สมชายจะแก้แค้นกับแม่
เราสอนรามจะฆ่า จะเข็น ถ้าหากผมตายกันที่นี่ แม่เอ๋ยจะมีใครมอง ขอฝากพี่ไว้ กับพี่น้อง อย่าปล่อยต้อง เน่าเหม็น เอาเงินใส่ปาก แล้วลากไปฟัง ไม่มี สตังค์ ขึ้นเม
สมชายจะแก้แค้นให้กับแม่ แม่
ลำดวนก็ขวางหน้าดาบจนตัวเอง
แม่ลำดวน แม่
ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ไอ้คุณรอดลูกอย่า
ทำให้ขุนอาจมีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้
ฟังแม่
แม่มาห้ามไว้ทำไม สมชายจะฆ่ามัน
ไม่ได้
ไม่เป็นไรหรือเปล่า
แม่ทนได้
แม่
ถ้าสมชายฆ่าคุณอา
แม่มาห้ามไว้ทำไม
สมชายจะต้องกลายเป็นลูกทรพีนะลูก
ไม่จริง แม่พูดอะไรสมชายไม่เข้าใจ
เพราะว่าคุณอา
คุณอาเป็นคนชั่ว
เขาเป็นพ่อของสมชายนะลูก
สมชาย
เขาเป็นพ่อของลูกจริงๆ
ไม่จริง ไม่ พ่อของสมชาย คือพ่อคุณหาร แม่แม่พูดอะไร
ถ้าสมชายไม่เชื่อ
สมชายไม่เชื่อไม่จริง
สมชายไม่เชื่อแม่ สมชายก็ดูภาพนี้สิลูก
แม่ลำดวน
มันเป็นหลักฐานยืนยันว่าคุณอา เขาเป็นพ่อของลูกจริงๆนะลูก
ไม่จริงแม่ลำดวน ไม่จริงใช่ไหม
เชื่อแม่นะลูก
เจ้าสาวที่ลำดวน
แล้วสิ่งที่สมชายเห็น
คือแม่ลำดวน
ผู้ชายที่ยืน
เจ้าบ่าว
ถ่ายภาพคู่กับผู้เป็นแม่
พ่อ
เขาคือผู้ชายคนเมื่อสักครู่ที่เขาจากชีวิต
พ่อคุณอา
ลูกจะฆ่าเขาไม่ได้นะลูก
ชมการแสดงไปเลยครับพี่น้อง
คุณอา
พ่อ
ประสาท ผู้เซน เต้นระริกเหมือน เจนสิกจะหยุด ฟังบรรพบุรุษ ท่านเอ่ยท่านพึงมาเผย ตีแผ่ กุญแจดอกนี้ เมื่อปิดตายแม่พึ่งมาไข กุญแจ
คุณอา สมใจขอโทษ
ลำดวนแม่เจ็บ ต้องเก็บกด วันนี้แม่หมดความอาย แม่ขอ เล่ากล่าวบรรยายบอกลูกสมชาย ของแม่ ถูกเจ้า คุณหาร มันทำการ
พ่อ
โจมจู
พ่อคุณอา
มันใช้ ดาบคม มาข่มขู่แม่ตกเป็นผู้ พ่ายแพ้ เราผูกไม่ปั่นหัวเล่น พวกเราเหมือนเช่นจิ้งหรีดเรื่อง อดีตนั่นน้องคุณอาจคือพ่อ ที่แท้
แม่ลูกว่าดี ดังดัง หัวใจเหมือนดัง จะดับ นั่งรา น้ำตา เพราะคุณอาจช่วยกลับมาแก้ แล้วก็เว้นก่อกรรม สมชายเคยทำเอาไว้ ลูกนี้ขอไทยบาปก้ม ลงกราบ ตักแม่ วันนี้หาน มันต้องหอบ จะตีให้หมอบ กระแตง แน่นอนนี่
เอาเลยครับ
สมชายจะตัดหัวคุณหารไหมแม่
เมื่อรู้ความจริงแล้วครับ
คุณหาร
อันตรายนะลูก
จะพาท่านผู้ชม ย้อนกลับมา